สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ตู่จะพามาชมสวนในตะกร้าผลไม้กันนะคะ ตอนนี้ที่ตู่ได้ตะกร้ามาเยอะมากเลยค่ะ จากที่ขอมาแค่สามลูกนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ ป้าๆ นะคะ พอเห็นตะกร้าก็ขอมาให้ตู่เต็มไปหมดเลยค่ะ เท่าที่นับได้ตอนนี้ผักที่ตู่ปลูกไว้ก็มี ยี่สิบแปด ชนิดนะคะ ก็เริ่มออกดอกออกผลบ้างแล้วค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง ตะกร้าแรกนะคะจะเป็นคะน้านะคะ คะน้าใบหยิก แล้วก็คะน้าใบ คะน้าต้นค่ะ อันนี้เป็นพริกนะคะ แล้วก็เป็นกวางตุ้งค่ะ และก็กวางตุ้งฮ่องเต้ ต่อไปนะคะก็เป็นมะระจีนค่ะ ออกลูกแล้วนะคะ มีสองลูก เมนูต่อไปเป็นมะระยัดไส้แน่นอนค่ะ ต่อไปนะคะ ตรงนี้จะปลูกสับปะรด มันฝรั่ง แล้วก็มันแก้วค่ะ ถัดไปก็เป็นเผือกนะคะ แล้วก็ตะกร้าสีแดงนะคะ จะเป็นกระชายนะคะ อันนี้เป็นแครอทค่ะ เป็นเบบี้แครอทนะคะ อันนี้เป็นผักกาดขาวกอค่ะ ต่อไปเป็นผักชี ดอกคะน้าค่ะ อันนี้ อันนี้หอมแดงค่ะ ต้นนี้เป็นต้นบรอกโคลีนะคะ มีอยู่สี่ต้น ตะกร้าต่อไป อันนี้เป็นหอมดอกค่ะ เพิ่งจะตะมุตะมิ อันนี้เป็นผักกาดขาวนะคะ มะเขือม่วง มะเขือยาวม่วงค่ะ มีอยู่ห้าต้น อันนี้เป็นบีทรูทนะคะ เริ่มออกหัวแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นคะน้าค่ะ อันนี้เป็นต้นกระเทียมนะคะ อันนี้เป็นกระชายค่ะ หัวไชเท้านะคะ เดี๋ยววันนี้จะเก็บแล้วค่ะ เพราะว่าได้อายุแล้ว มีอยู่ห้าหัว รอบนี้หัวใหญ่กว่ารอบที่แล้วนะคะ อันนี้เป็นมะเขือเทศพันธุ์ฟักทองอะค่ะ ลูกมันจะเป็นฟักทองแต่ไม่รู้พันธุ์อะไร ออกดอกแล้วนะคะ อันนี้เป็นมะระจีนเหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นมันม่วงนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ ก็อันนี้เป็นขิงค่ะ